แต่แบบซีรีน
หืม
แบบพี่เพิ่งสังเกตจริงตอนนี้คือทั้งซีรีนและพี่เนี่ย มือเรามีของกันทั้งคู่เลยเราเอามาทำอะไรกันนะ
เราถือเป็น prop เดี๋ยวห้องมันโล่งไป
อ่าแบบว่ามันจะตันใช่ไหมมันแบบว่ามันจะดูโล่งไปนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็เลยต้องถือโอเคโอเค
อา ใช่ ใช่ ที่เราถึงกับ ใส่แว่นเพื่อที่จะให้เราดูแบบ
อืม
มีองค์ความรู้ <chuckles>
ภูมิฐานเป็นคนน่าเชื่อ่ถือ
ใช มีความน่าเชื่อถือแบบสูงขึ้นมากๆ
อืม
เพราะว่าไม่รู้ว่าปกติมีไหมนะคะ
สุด
ก็เลยต้องมี
อาโซ
prop ไงเออถ้ามีเผื่อมี prop แล้วมันจะดูน่าเชื่อถือมากขึ้นอุ๊ยแล้วพี่ถืออะไรคะเนี่ย
อ๋อเออที่จริงแล้วมันดูเหมือนไม้หน้าสามแต่จริงข้างในเป็นช็อกโกแลตน่ะพี่ไดียิน
อ๋อช็อกโกแลตอามันปอกเปลือกได้อา
ใช่ อืม ปอกเปลือกได้ โดยของซีรีนเนี่ยแบบว่านั่นไม้แขวนเสื้อหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะอันนี้แบบเยลลี่อะพี่เยลลี่เพราะ
อ้าวเยลลี่เหรออ๋อ
มันแบบงอขนาดนี้โถใครจะเป็นไม้แขวนเสื้อเราควรจะไปแอบดูสิ่งที่พี่ทีมงานให้
มันนุ่มอ่า
bullet มาหน่อยไหม bullet ค่อนข้างน่าสนใจค่ะเดี๋ยวจะอ่านให้ทุกคนฟังนะคะต้องดูแลน้องๆในปกครองให้เป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยน่ารัก อืมอ่ะพี่ก่อนเลยค่ะ
แป๊บนึงอันดับแรกเราต้องแยกประเภทคนก่อนทุกคนเราต้องแยกประเภทเด็กก่อนว่าคนไหนมีแนวโน้มน่าจะทำสิ่งนี้ได้ดี
อืม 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 อืม
อันดับแรกเลยเบต้า
อืม
AMI ให้ย้ายไปอยู่คนที่น่าจะเรียนรู้ได้เร็วไว้ตรงนี้ก่อนเอมิผ่านไปคนนี้น่าจะทำได้อยู่แล้ว
อืม
คนต่อไปไอ้บุได้อยู่แล้ว
อืมน่าจะได้
ไอ้รู้ก็ได้เอาจริงไอ้ไม้ก็ได้เหมือนกันโอ้โหโหรู้เลยเหลือ
อืม
แค่คิด
น่ารัก <chuckles> น่ารัก <chuckles> น่ารัก
เอาเฟิร์สมิดได้ไหมเอาของเฟิร์สมิดได้ปะ
อา first meet first meet
เรามาร่วมกันเลยไหมช่วยเราขยำยวมเย้าเยี่ยวยำยบยบ
อาได้คนที่คิดว่าน่าจะได้เลยนะ
ของพี่เหลือและตัวสุดๆอืม
โคนะเรลินน่ะได้เลยเข้าเลย
อืมโซ
ส่วนอีกสองคน
ยากไหม
อืมก็ยากอยู่ <chuckles>
ก็ยาก
ก็ยากอยู่
เพราะแสดงว่าตอนนี้คือเราตัด choice ไปแล้วมันก็เหลือให้เราพูดอยู่แค่เด็ก3คนที่รู้สึกว่า
อีกสามคนใช่
การที่เราจะ train ให้เด็กพวกนี้เป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักแบบเราสองคนเนี่ยต้องใช้เวลานั่นก็คือเดบิลูลิลิเบลมิกาเอล
ใช่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ
อาเซลใช่แบบว่าดูแลน้องๆในปกครองให้เป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยกับเด็กแสบ3คนนี้แล้วก็พี่รู้แล้วซิลีนไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยาก
เห็นช็อกโกแลตในมือพี่ไหม
<chuckles>
บางทีนี่อาจจะเป็นช็อกโกแลตที่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตาของโลกได้เพียงแค่บ้องบ้องบ้องเท่านี้เราก็จะสามารถ
อา อา อ้อ
train น้องให้แต่ละคนแบบมีนิสัยที่เปลี่ยนไปได้วันนี้อาจจะกลับมาพูดน้อยเรียบร้อยตามโจทย์ที่เราถูกกำหนดไว้ได้แน่นอนด้วยช็อกโกแลตในมือพี่ที่เป็นวิธีของพี่แล้วซีรีนจะทำยังไง
อา หนูคิดว่าของน้องแต่ละคนน่าจะต้องใช้คนละวิธีกัน
อืม
ขอแยกเซราฟิเน่มิกาเอลออกมาก่อน
อืม
คนนี้รู้สึกเหมือนจะทำได้แต่ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่า
อืม
ไอเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักอะคือมันเหมือนจะทำได้นะแต่มันมีก้ำกึ่งอะพูดน้อยก็อาจจะทำได้
<laughs> อืม
เออน่ารักก็น่าจะทำได้
อืม
เรียบร้อย
ไม่น่าได้นะอันนี้พี่ว่า
ก็ให้สักประมาณแบบ30-70อะ30 ทำได
30 คือ้
เออ
70คือไม่ได้
70ทำไม่ได้ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นสำหรับคนคนนี้นะคะ
อืม อือหือ
แต่ว่าของเดลกับลิลลี่เนี่ยพูดน้อยตัดออกไปเลยเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้เรียบร้อยเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
น่ารักที่เป็นไปได้
เออน่ารักนี่เป็นไปได้อยู่
แต่หน้าเตะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะแต่หน้าเตะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะไม่มีใน choice แต่พี่เพิ่มให้เฉยๆถึงได้บอกไงว่าวิธีที่ดีสุดของการเลี้ยงเด็กสองคนนี้ก็คือ
อ่ะ อืม
บ้องบ้องบ้องเป็นทางออก
อืม
ไม่ยากทุกคนนั่นแหละเอาแล้วก็ประมาณนี้ไหมสำหรับวิธีการแรกอะ
อืม ไหน bullet ถัดไปโอ้ เห็นเครียดเลยอ่ะอ่านแล้วเขาบอกว่าต้องฝึกให้น้องๆไม่เล่นน้ำลายตัวเอง
ไหน โห
อ๋อ
แป๊บนึงนะขอตัดคนหน่อยเราต้องตัด choice เราต้องเริ่มตัด choice เราถึงจะวิเคราะห์กันง่าย
<laughs> ตัด choice ใหม่อ่ะตัด choice อ่ะใช่
อ่ะเดี๋ยวพี่ตัด choice เวอร์เอ็นให้ก่อน
อืม
เวอร์เอ็นแนวโน้มที่ไม่เล่นน้ำลายหนึ่งคุณโซเนบุสคูรู
อ่าฮะ
สองคือ
เงียบ
แย่แล้วสิลิน
เงียบเลย
มันมีแค่ไอ้บุอะไอ้ไม้ด้วยอะไอ้ไม้ไอ้ไม้อะพี่บุที่เหลือไม่น่ารอดที่เหลือไม่รอดแกนนำหัวโจกเด็กน้อยเล่นน้ำลายคือคุโมกุซูรุรุตามด้วยเดลและเอมิเอมิเห็นอย่างนั้นนี่คือแบบแปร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 ปริ้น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 เดี๋ยวจะไปสกายปริ้นปริ้นปริ้นใช่ของเวอร์เอนี่คือเป็นสามคนที่เราต้องควบคุมและของฝั่งเปิดมีป่ะ
อ่าไม่ใช่ไม่ อืม ปรึ้น อ่าคนนั้นไม่เล่นน้ำลายแน่นอนตัดออกเลลินไม่มั่นใจอ่ะคือไม่มั่นใจว่าเล่นไหมอาจจะให้50-50
คือกำลังคิดว่าเลลินน่าจะเป็นทรงแบบว่าถ้าอยู่คนเดียวก็ไม่เล่นแต่ถ้าเกิดมีเพื่อนอาจจะเล่นด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่เป็นประมาณนั้นประมาณนั้นมิกา
นึกไม่ออกอ่ะพี่ไม่เคยเห็นมิกาเล่นน้ำลายอ่ะ
มิกาไม่ น่าเล่นน้ำลายแต่น่าจะเล่นอย่างอื่น
แต่น่าจะเล่นอย่างอื่น
<laughs> ถามต่อได้ว่าเล่นอะไรวะ
เล่นคุณ <laughs> ใช
อ๋อ มิกะต้องจะเล่นคุณ
่ มิกาจะเล่นคุณมิกาไม่เล่นน้ำลายแต่มิกาจะเล่นอย่างอื่นแทนนะคะใช
เออ อ่าอย่างนี้นี่เองน่ากลัวเหมือนกันน่ากลัวในอีกความหมายหนึ่งแล้วระวังตัวให้ดีนะทุกคนใครต่อ
่ อืม อืม ส่วนลิลลี่
ลิลลี่เหรอ พี่ว่าไม่น่ารอดปะเด็กแบบเนี้ยยังไงก็ต้องเล่นน้ำลาย 100% เนี่ย
อืม น่าจะไม่น่ารอด ใช่คิดว่าน่าจะเล่นเพราะว่าเหมือนเคยเห็นในไลฟ์อยู่ว่าแบบแชทบอกลิลลี่เล่นน้ำลาย
อืม ว่าลิลลี่เล่นน้ำลายลิลลี่เล่นน้ำลายน้ำลา
ลิลลี่เครียดแล้ว
ย
ลิลลี่ลิลลี่บอกว่าฉันมาทำอะไรนะที่แห่งนี้
นี่เราพูดถึงคนอื่นจะไม่พูดถึงตัวเองเลยพี่เล่นน้ำลายไหมอ๋อใช่พี่เล่นน้ำลายได้ ดูลองเล่นน้ำลายให้พี่ดูได้จะมีกันแค่สองคนคนอื่นไม่เห็นพี่อยากรู้ว่าถ้าเกิดหนูเล่นจะเป็นยังไง
โอเค ลุเคยให้การ
อืม
บทเรียนการเล่นน้ำลายมา
ไอเด็กนั่นมันมาสอนเจนเฟิร์สมิดเลยเรื่องไงวิธีการเล่นน้ำลายเนี่ยไอเด็ก
ตอนนั้นคือคอนเทนต์อะไรนะเรียนเสียงเหรอหรืออะไรสักอย่างที่ร่วม
อ่าอ่า
อะไรสักอย่าง
เอ้ยงั้นซีรีส์เราเรียนเสียงอันนี้ของพี่ได้ป่ะนี่แบบเวลาพี่เล่นน้ำลายพี่จะทำเสียงแบบเนี้ย
อือฮึ
อย่างนั้นเลยซิลีนนี่คือเป็นการเล่นน้ำลาย ถ้าเกิดจะล้อเช่นล้อลิลลี่ว่าลิลลี่เล่นน้ำลายก็ทำแบบนี้ได้ว่าลิลลี่เล่นน้ำลาย ลิลลี่เล่นน้ำลาย มันก็จะ feeling เหมือนเด็กตอนประถมที่ล้อชื่อพ่อชื่อแม่คนอื่น
อุ้ยน่าสนใจมากจดไว้จดไว้
feeling จดไว้อะ
อุ้ย นี่ไงข้อสุดท้ายพอดีเลยต้องเป็นตัวอย่างที่ดีแก่น้องๆอย่างเคร่งครัดหมายถึงเราทำอะไรเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องเหรอยังไง
เชี่ยวไหนไหน ตัวอย่างที่ดีให้น้อง
เรื่องนี้มันกว้างมากเช่นส่งงานก่อน deadline ไหมคะ ทำไมไม่ขำ
ซีลีน อะไรอ่ะ
ไม่อันนี้ที่หนูนึกออกไง
อ่า
เออ อ่า
พี่ เออพี่ก็ส่งนะใช่
อือหือ
พี่ก็ส่งใช่ แต่เดือนที่แล้วยังไม่ได้ส่ง
ไม่เป็นไรหนูยังไม่ได้ส่งเหมือนกัน หนูกะเลยว่าวันนี้นี่แหละ
พี่น้องรัก
หนูกะหนูมองมันลายอยู่ตอนเนี้ยได้อยู่ได้อยู่
ก็อยู่ใช่แล้วแต่พรุ่งนี้น่ะทำไมเดือนนี้ต้องลงด้วยคำว่ายนต์ทำไมไม่ลงด้วยคมวะ
ใช่ไหม
ซีลินแสดงว่าเท่าพี่เลยนี่เราก็ยังไม่ส่งเท่าพี่เดือนที่แล้วกับเดือนนี้ใช่ปะ
ถูก ใช่
ว่าซีลิน
ก็
นี่แหละแค่นี้ก็เป็นตัวอย่างให้น้องไม่ได้แล้ว
อุ๊ยแต่มันยังไม่ถึงไงมันยังไม่ 30 ไง
ก็จริงเออยังไม่30 ไงเข้าใจปะ
มันยังไม่ 30 เราก็พูดได้
ถูกตามนั้นคือเราไม่ได้อยากไม่อยากทำให้เธอเราอัดแล้วแต่แค่มันยังไม่เสร็จมันยังมีอย่างอื่นด้วยของ
ใช่ค่ะเออใช่ใช่มันมีเยอะนะ
ขวัญน่ะเข้าใจปะ มันต้องใช้เวลา
ถูกต้อง
แล้วตอนนี้หมดมุกแล้วไม่รู้จะทำอะไรให้เธอแล้ว
ใช่ถูกต้องฉันก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันยังคิดไม่ออกอยู่เลย
เออ คิดไม่ออกเลยอ่ะอยากทำอะไรดีๆให้เธอ
เธอรู้ไหมว่าการคิดธีมไฟล์เรียกชื่อมันยากมากเลยนะ
มันยากนะอันนี้คือรายการ
ที่จะไม่ให้มันซ้ำอะ
การระบายเหรอการระบายของตัวการ์ตูนไม่ทุกคนคือเราตั้งใจทำนะทุกไฟล์เสียงเราตั้งใจทำมาก
ใช่ค่ะอืม
แต่ ว่าแต่ topic เราคืออะไรนะลืมไปแล้วเนี่ยโมแต่แก้ตัวให้ตัวเองอยู่
เออนั่นสิ topic เราคืออ๋อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆอย่างเคร่งครัด
เมื่อกี้ไม่น่าได้แล้วล่ะพี่ว่า เราตัดข้อเมื่อกี้ทิ้งไปก่อนแล้วกัน